เทปธรรมะนี้ พระเดชพระคุณพระภาวนาพิสารเถร ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อพุธฐานิโย แห่งวัดป่าสาลวันจังหวัดนครราชสีมา มีเมตตาจิตรับกราบอาราธนาของศิษยานุศิษย์กลุ่มมัคคปฏิปทา เจริญพระพุทธมนต์โพชฌงคปริต และแสดงธรรมเทศนาเป็นธรรมทาน เพื่อเป็นธรรมโอสถสำหรับบรรเทาบำบัดโรคภัยไข้เจ็บที่เบียดเบียนอยู่ ดังที่จะรับฟังได้ต่อไปนี้ ขอเชิญกราบสักการะและกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันก่อนครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มาศีลห้าพร้อมกันนะครับไม่ต้องวิสุทธินะ มะยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลายาจามะ ดุติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลายาจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสหปัญจศีลายาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณกัมมนังนิฏฐิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาดานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปดานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพดุขวินาสายะปริตังพรูถมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาสายะปริตังพรูถมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสายะปริตังพรูถมังคลัง
ต่อไปนี้ จงกำหนดสติ ระลึกตามรู้ บทสวดโพชฌงค์แปล ดังอาตมะ จะได้สังวัตยาย ต่อไป โมชังโกสติสังฆาโต ธัมมานังวิจโยตถา วิริยัมปีติปัสสติ โบชังกาจัตถาปะเร สมาตุเปขโบชังกันสัตเตเตสัพพดัสสินัง โพชฌงค์คือธรรมที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้ หนึ่งสติความระลึกได้ สองธรรมวิจายะการสอดส่องเลือกเป็นธรรม สามวิริยะความเพียร สี่ปีติความอิ่มใจ ห้าปัสสัทธิความสงบกายใจ หกสมาธิความตั้งใจมั่น เจ็ดอุเบกขาความวางใจเป็นกลาง โพชฌงค์ทั้งเจ็ดองค์นี้ โมนินาสัมมดัคคาตัง อันพระมุนีเจ้าผู้เห็นธรรมทั้งสิ้นได้ตรัสไว้ชอบแล้ว ภาวิตามหุลีกตัง อันบุคคลมาเจริญธรรมให้มากแล้ว สังวัตตันติอภิญญายะ ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง นิพพานายะจะบนทิยาน เพื่อนิพพานและเพื่อความตรัสรู้ เอเตนะสัจจวัชเชนะ ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ โสทิเตโห ตุสัมปดัง ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ เอกัสมิงสมเยนาโทน ในสมัยหนึ่งพระโลกนาถเจ้า โมคคัลลานันจากัสสปัง ทอดพระเนตรเห็นพระโมคคัลลานะและพระกัสสปะ เยลาเนดุกขิเตดิตวัน เป็นไข้ถึงทุกขเวทนาแล้ว โมทังเยสัตตเดนสยิน ทรงแสดงโพชฌงค์เจ็ดประการนี้ เตจะตังอภินันทิตวัน ท่านทั้งสองก็เพลินภาสิทธินั้น โลกามุตจิงสุตังคะเน หายโลกในขณะนั้น เอเตนะสัจจวัตเจนะ ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ สุทิเตโห ตุสัมปดาน ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ เอกดาธรรมราชาปิน ครั้งหนึ่งแม้พระธรรมราชา เยรัญเยนะปิปิริโต อันความประชวนเบียดเบียนแล้ว จุนดัตเทเรนะตัญเยวะอัน รับสั่งให้พระจุนทเถระ หนาเปตวานัสาดารัง แสดงโพชฌงค์นั้นโดยยินดี สัมโมทิตวาจะอาบาทาน ก็ทรงบันเทิงพระทัย ตัมหาบุทธาสิทานาโสน หายความประชวรนั้น ไปโดยฐานะ เอเตนะสัจจวัตเจนะ ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ โสทิเตโห ตุสัมปทาน ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ พหินาเตจะอาบาทาน ก็อาพาธทั้งหลายนั้น ทินนันนัมปิมเหสินัง อันพระมหาฤาษีทั้งสามองค์ละได้แล้ว มักกาหตากิเลสาวะ ถึงความไม่บังเกิดเป็นธรรมดาปตานุปปติธรรมตัง ดุจกิเลสอันมักกำจัดแล้ว เอเตนะสัจจวัชเชนะ ด้วยความกล่าวคำสัตย์นี้ โสติเตโห ตุสัพพทัง ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ ต่อไปนี้ จงกำหนดสติ ระลึกตามรู้ บทสวดโพชฌงค์แปล ดังอาตมะ จะได้สังวัตยาย ต่อไป โมชังโกสติสังฆาโต ธัมมานังวิจโยตถา วิริยัมปีติปัสสติ โบชังกาจัต ถาปะเร สมาตุเปขโบชังกานสัตเตเตสัพพดัสสินัง โพชฌงค์คือธรรมที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้ หนึ่งสติความระลึกได้ สองธรรมวิจายะการสอดส่องเลือกเป็นธรรม สามวิริยะความเพียร สี่ปีติความอิ่มใจ ห้าปัสสัทธิความสงบกายใจ หกสมาธิความตั้งใจมั่น เจ็ดอุเบกขาความวางใจเป็นกลาง โพชฌงค์ทั้งเจ็ดองค์นี้ โมนินาสัมมดาคาตัง อันพระมุนีเจ้าผู้เห็นธรรมทั้งสิ้นได้ตรัสไว้ชอบแล้ว ภาวิตามหุลีกตัง อันบุคคลมาเจริญธรรมให้มากแล้ว สังวัตตันติอภิญญายะ ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง นิพพานายจะบุญทิยาน เพื่อนิพพานและเพื่อความตรัสรู้ เอเตนะสัจจวัชเชนะ ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ โสทิเตโห ตุสัมปทาน ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ เอกัสมิงสมเยนาโทน ในสมัยหนึ่งพระโลกนาถเจ้า โมคคัลลานันจากัสสปัง ทอดพระเนตรเห็นพระโมคคัลลานะและพระกัสสปะ ยิลาเนดุกขิเตดิสวาน เห็นใครถึงทุกขเวทนาแล้ว โมชังเกสัตตเดนสยิน ทรงแสดงโพชฌงค์เจ็ดประการนี้ เตจะตังอภินันทิตวัน ท่านทั้งสองก็เพลินภาสิทธินั้น โลกามุตติงสุตังคะเนน หายโลกในขณะนั้น เอเตนะสัจจวัชเชนะ ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ สุทิเตโห ตุสัมปทาน ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ เอกดาธรรมราชาปิน ครั้งหนึ่งแม้พระธรรมราชา เยรัญเยนะภิปีริโต อันความประชวรเบียดเบียนแล้ว จุนดัตเทเรนะตันเยวะอัน รับสั่งให้พระจุนทเถระ พนาเปตวานสาดารัง แสดงโพชฌงค์นั้นโดยยินดี สัมโมทิตวาจะอาบาทัง ก็ทรงบันเทิงพระทัย ธรรมทาบุทธาสิทานาโสน หายความประชวรนั้นไปโดยฐานะ เอเตนะสัจจวัตเจนะ ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ โสทิเตโหตุสัมปทาน ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ปะหินาเตจะอาบาทัน ขออาพาธทั้งหลายนั้น ทินนันนัมปิมเหสินัง อันพระมหาฤาษีทั้งสามองค์ละได้แล้ว มักกาหตากิเลสาวะ ถึงความไม่บังเกิดเป็นธรรมดาปตานุปปติธรรมตัง ดุจกิเลสอันมักกำจัดแล้ว เอเตนะสัจจวัตเจนะ ด้วยความกล่าวคำสัตย์นี้ โสติเตโห ตุสัมปทาน ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ ต่อไปนี้ จงกำหนดสติ ระลึกตามรู้ บทสวดโพชฌงค์แปล ดังอาตมะ จะได้สังวัตยาย ต่อไป โมชังโกสติสังฆาโต ธัมมานังวิจโยตถาน วิริยัมปีติปัสสติ โพชังกาจัต ถาปะเร สมาตุเปขโบชังกานสัตเตเตสัพพดัสสินัง โพชฌงค์คือธรรมที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้ หนึ่งสติความระลึกได้ สองธรรมวิจายะการสอดส่องเลือกเป็นธรรม สามวิริยะความเพียร สี่ปีติความอิ่มใจ ห้าปัสสธิความสงบกายใจ หกสมาธิความตั้งใจมั่น เจ็ดอุเบกขาความวางใจเป็นกลาง โพชฌงค์ทั้งเจ็ดองค์นี้ โมนินาสัมมดัคคาตัง อันพระมุนีเจ้าผู้เห็นธรรมทั้งสิ้นได้ตรัสไว้ชอบแล้ว ภาวิตามหุลีกตัง อันบุคคลมาเจริญธรรมให้มากแล้ว สังวัตตันติอภิญญายะ ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง นิพพานายะจะบุญทิยาน เพื่อนิพพานและเพื่อความตรัสรู้ เอเตนะสัจจวัชเชนะ ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ โสทิเตโห ตุสัมปทาน ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ เอกัสมิงสมเยนาโทน ในสมัยหนึ่งพระโลกนาถเจ้า โมคคัลลานันจากัสสปัง ทอดพระเนตรเห็นพระโมคคัลลานะและพระกัสสปะ เยลาเนดุกขิเตดิสวาน เห็นใครถึงทุกขเวทนาแล้ว โมชังเกสัตตเดนสยิน ทรงแสดงโพชฌงค์เจ็ดประการนี้ เทจะตังอภินันทิตวัน ท่านทั้งสองก็เพลินภาสิทธินั้น โลกามุตติงสุตังคะเนน หายโลกในขณะนั้น เอเตนะสัจจวัชเชนะ ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ สุทิเตโห ตุสัมปทาน ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ เอกดาธรรมราชาปิน ครั้งหนึ่งแม้พระธรรมราชา เยรัญเยนะภิปีริโต อันความประชวรเบียดเบียนแล้ว จุนดัตเทเรนะตันเยวะอัน รับสั่งให้พระจุนทเถระ พนาเปตวานัสาดารัง แสดงโพชฌงค์นั้นโดยยินดี สัมโมทิตวาจะอาบาทัง ก็ทรงบันเทิงพระทัย ธรรมพระพุทธสิทธานาโสน หายความประชวรนั้น ไปโดยฐานะ เอเตนะสัจจวัตเจนะอัน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ โสทิเตโห ตุสัมปทาน ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ พหินาเตจะอาบาทัง ก็อาพาธทั้งหลายนั้น ตินนันนัมปิมเหสินัง อันพระมหาฤาษีทั้งสามองค์ละได้แล้ว มักยาหตากิเลสาวะ ถึงความไม่บังเกิดเป็นธรรมดาปตานุปปติธรรมตัง ดุจกิเลสอันมักกำจัดแล้ว เอเตนะสัจจวัตเจนะ ด้วยความกล่าวคำสัตย์นี้ โสติเตโห ตุสัมปทาน ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ